สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกมือ2นะครับผมเป็น shimano curado DC 151 HG หมุนสายรอบ 7 นั่นเองครับ ตัวนี้นะเขาซื้อมือ2มาจากในกลุ่มนะครับผมแล้วก็ส่งตรงมาให้ล้างเช็คระบบเลยนะครับ เช็คสภาพภายนอกก็ถือว่าเป็นรอกใช้งานครับผมมีริ้วรอยตามการใช้งานครับ เช็คระบบภายในด้วยการหมุนดูเมื่อกี้ก็ถือว่าตัวเฟืองยังนุ่มๆมืออยู่นะครับผมระบบภายในก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะฮะจากการคาดการณ์นะครับผมต้องลองไปแกะดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจากจาระบีแห้งเฉยๆครับเดี๋ยวไปลองแกะดูกันเลยครับผมเริ่มจากการถอดน็อตเสาครับเสร็จแล้วก็ถอดชุดแขนออกเลยครับผม ถอดฝาปรับคอนครับผมเสร็จแล้วถอดฝาข้างฝั่งหน่วงแม่เหล็กครับผมแล้วก็เอาตัว สปูลเนี่ยออกมาด้วยเลยนะครับผม ตัวนี้เช็คแล้วก็สปูลก็ยังปกติดีนะครับผม เปิดเช็คภายในครับผมจระบีแห้งจริงๆครับผมเดี๋ยวค่อยๆแกะชิ้นส่วนออกมาทีละชิ้นนะครับสำหรับชิ้นส่วนภายในนะฮะหยิบออกมาแล้วก็เช็คดูด้วยนะครับว่ามีชิ้นไหนที่มีอาการสึกหรอหรือเสียหายหรือเปล่า นะครับผมแต่จากการเช็คคร่าวๆแล้วก็ไม่ได้มีชิ้นส่วนตรงไหนที่สึกหรอหรือเสียหายนะครับผมสามารถใช้งานต่อได้นะครับผมอีกยาวเลย นะครับผม โอเคครับหลังจากแกะทุกส่วนออกมาแล้วนะครับทีนี้เราจะนำไปล้างนะครับผมและหลังล้างทำความสะอาดเสร็จครับผมเราจะลงพื้นด้วยจระบีทาระบบนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นของไบโอนิกนะฮะทั้งน้ำมันแล้วก็ตัวจระบีนะครับผมทั้งระบบเลยนะครับต่อไปเริ่มประกอบในชุดของตัวหนอนนะฮะแล้วก็ชุดเกียร์สายครับผม เสร็จแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็ประกอบกระจังหน้าครับผมจากนั้นขันน็อตให้เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ใส่เขาควายเข้าไปครับผม ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็ทาจระบีตรงตัวหนอนแล้วก็ตัวเกียร์สายครับผม ต่อไปไปประกอบในส่วนของห้องเครื่องครับผมเริ่มเรียงจากตัวลูกปืนก่อนเลยครับผมเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นเริ่มประกอบในชุดแป้นกดครับผมเสร็จแล้วขันน็อตให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นเทสทดสอบครับ มาดูขั้นตอนการใส่สปริงกันบ้างครับผมวิธีการใส่เราก็จะใช้คีมนะครับค่อยๆคีบแล้วก็ ดันมาใส่แบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นลองเทสทดสอบดูครับ โอเคครับผม จากนั้นก็ไปประกอบในส่วนของเสาแนวตั้งกันเลยครับ เสร็จแล้วทาจาระบีให้เรียบร้อยครับผม จากนั้นไปเริ่มประกอบในชุดของเฟืองขับเฟืองพิเนียนกันครับผม จากนั้นประกอบชุดผ้าเบรกครับผมก็จะใช้เป็นจาระบีทาผ้าเบรกของไบโอดิกเช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วใส่แผ่นรองกดเบรกครับผม จากนั้นก็ตามด้วยบูทครับผม แล้วก็จะมีแหวนนะฮะ รอกคูราโดเนี่ยเราต้องสังเกตดีนะครับ มันจะมีแหวนขนาดเล็กอยู่นะครับผม จากนั้นก็ทาจาระบีให้เรียบร้อยครับผม ในส่วนนี้จะเป็นจาระบีสำหรับทาลูกปืนนะครับ จะเป็นลูกปืนการกลับนะฮะ ตัวนี้ก็จะใส่จาระบีลงไป นะครับผม เสร็จแล้วก็ประกอบปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเริ่มประกอบชุดแขนครับผม ขันน็อตเสาแล้วก็ติดกิฟเพจให้เรียบร้อยครับ ใช้เป็นจาระบีทาลูกปืนนะครับ ทาบริเวณแกนน็อบนะครับผม เอาไว้สำหรับใส่บูทนะฮะ ตัวนี้ยังไม่อัปเกรดนะครับผม ยังใช้เป็นบูทอยู่นะครับผม เสร็จแล้วใส่บูทตัวล่างครับผม จากนั้นก็ใส่ตัว knob ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ใส่บูทตัวบนครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับผม ขันน็อตเสร็จก็ปิดฝาได้เลยครับ เสร็จแล้วมาประกอบในฝั่งที่เป็น DC กันบ้างครับผม ตัวนี้ใช้น้ำมัน High Speed นะครับ หยอดในส่วนที่เป็นลูกปืนนะครับผม จากนั้นก็ประกอบชุด DC เข้าไปครับผม ขันน็อตให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า shimano curado DC 151 HG ส่งมาล้างเช็คระบบนะครับผม ตัวนี้ระบบภายในทำงานปกติดีทุกอย่างนะครับผมจะมีสึกบ้างที่จะเป็นตัวเขาควาย และแกน knob ที่สึกไปตามการใช้งานนะครับผมสำหรับใครสนใจจะล้างเช็คระบบรอกตกปลาหรือว่าซ่อมอุปกรณ์ตกปลานะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ